ไอ้ความทุกข์ในใจหรือความคาดหวังหรือความสุขก็ได้ที่มันเข้ามาในใจผม มันไม่ต่างจากก้อนเมฆบนท้องฟ้า มันมีเข้ามาแล้วก็มันก็มีเปลี่ยน shape เปลี่ยนฟอร์ม เราก็เข้าใจว่าอ๋อจริงๆชีวิตมันก็คืออย่างนี้แหละนี่แหละสัจธรรมนี่แหละธรรมชาติ มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
New Heart New World โลกเปลี่ยนไปเมื่อใจเปลี่ยนแปลง
ใช่ความสำเร็จนี้เป็นดาบสองคมมันเป็นเรื่องที่ไม่จริง มันเป็นภาพมายาทั้งหมดเลยซึ่งผมเพิ่งมาเข้าใจในในช่วงชีวิตในจังหวะหลังๆจังหวะนั้นผมไม่เก็ตหรอกผมกำลังสนุกสนานอยู่ในโลกแห่งความสุขในโลกแห่งมายานั่นแหละพอหลังจากเพลงแค่เธอที่ต้องการปล่อยออกไปขึ้นอันดับหนึ่ง top chart เราได้เป็น Thailand Top Artist ของ Joox ได้เป็น Artist of the Month ของ True ได้เดินพรมแดงได้ไปรับรางวัลมากมายออกออกทุกรายการที่เราเคยเห็นศิลปินที่เราชื่นชอบออก ตัวเราพองใหญ่เราเฮ้ยเราเจ๋งว่าเราทำได้อะโอ้ทุกคนชื่นชมชื่นชอบอยากได้อะไรได้มีไปไหนมีแต่คนชมมีคนกดไลค์มีคนคอมเมนต์ดีๆเพลงสองปล่อยออกมาเอ้ยฮิตอีกโดนใจตลาดมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะหรือวาระมันมันเหมาะสมเพลงสามอธิษฐานก็ขึ้น top chart มันเหมือนแบบว่าเรากำลังฝันอยู่หรือเปล่าพอสักพักเราก็เราก็ทำเพลงไปเรื่อยๆมีอยู่เพลงหนึ่งแค่คำคำนั้นขึ้น top chart แต่อยู่อันดับสองเรารู้สึกว่าเรา fail มากเราไม่สามารถทำอย่างที่เคยทำได้หรือเปล่าเราเราเริ่มมี question เริ่มตั้งคำถามตัวเองว่าเฮ้ยนี่เรากำลังตกอันดับหรือเปล่าเราเริ่มกดดันตัวเองยอดวิวบางเพลงหกสิบล้านอันนี้สิบล้านเฮ้ยทำไมมันน้อยจังเลยเราร้องไม่ดีแล้วเหรอหรือเราเขียนเพลงไม่โดนมันเกิดคำถามมากมายในหัวตัวเองไม่ได้มีใครกดดันเราเลยนอกจากตัวเองและนี่คือจุดแรกที่ทำให้เราเดินทางไปสู่ถนนแห่งความซึมเศร้าถนนที่มันมืดมนเพราะว่าความคาดหวังในตัวเองความอยากจะคงไว้ซึ่งอันดับซึ่งความนิยมมันทำให้เรากังวลทุกข์ใจ และท้ายสุดแล้วจริงๆแล้วอะ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถควบคุมได้เลย และในที่สุดก็จริงๆแล้วไม่มีอะไรที่เราสามารถจะ control หรือควบคุมได้เลย ไม่ต่างจากการที่ คุณย่าเปรมจากไป หรือว่าคนที่เรารักคนหนึ่งเสียชีวิตหรือจากไป ซึ่งตอนนั้นเรารับไม่ได้กับการที่เราไม่สามารถควบคุมอะไร มันก็เลยเกิดเป็นความทุกข์ในใจ ตื่นขึ้นมาแล้วก็มานั่งอยู่ที่เก้าอี้เดิม ใต้บันไดทุกวัน นั่งซึมๆอย่างเงี้ย เหมือนคนแบบ เหมือนคนบ้า เหมือนคนแบบ น้ำตาไหล แล้วก็ ไม่อยากเล่นเปียโน ไม่อยากเล่นกีตาร์ ไม่อยากแต่งเพลง เบื่อ หมดไฟอะไรเงี้ย มีความคิดที่อยากจะจบชีวิต ใช่ใช่ ซึ่งผมโชคดีที่มีเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากๆ เขาเข้ามาเห็นเราในสภาวะตอนนั้นพอดีเลย เขารู้ว่าจริงๆเราที่ผ่านมาเราไม่ได้เป็นคนแบบนี้ เราไม่ได้ครุ่นคิดหรือว่า เป็นคนที่คาดหวังหรือว่าทุกข์ขนาดนี้ เขาก็เลยบอกไป ขึ้นรถมา บอกไปไหน ไม่ต้องถามขึ้นมาเลย แล้วเขาก็ ขับรถ สามสี่ ชั่วโมง พาผมออกไปจากกรุงเทพ ไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ หุบเขาที่กาญจนบุรี เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม ซึ่งยังไม่ได้เปิดเป็นทางการ มีพระอาจารย์ติ่งอยู่ รูปเดียว แล้วก็ก็ให้ผมไปอยู่กับธรรมชาติ สองอาทิตย์ ตื่นมาทุกเช้านั่งอยู่ที่เดิม ได้มองท้องฟ้า ได้มองภูเขา ได้มีหมา กับแมวอยู่ข้างทางมาเป็นเพื่อนเรา พอสักอาทิตย์ ที่สองผมเริ่มเห็นแพทเทิร์นอะไรบางอย่าง ว่าจริงๆแล้วไอ้ความทุกข์ในใจหรือความคาดหวังหรือความสุขก็ได้ที่มันเข้ามาในใจผม มันไม่ต่างจากก้อนเมฆบนท้องฟ้า มันมีเข้ามาแล้วก็มันก็มีเปลี่ยน shape เปลี่ยนฟอร์ม แล้วมันก็มีออกไป และเดี๋ยวมันก็วนกลับเข้ามาใหม่ มันเป็นสัจธรรมของชีวิตและความเป็นไป เมื่อผมเข้าใจแล้วเห็นสิ่งตรงเนี้ย เข้าใจด้วยด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีใครมาบอก ในภาษาอังกฤษเรียกว่า insight คือการเห็นด้วยจิต เราก็เข้าใจว่า อ๋อ จริงๆชีวิตมันก็คืออย่างนี้แหละ นี่แหละสัจธรรม นี่แหละธรรมชาติ มันมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่าจะเสียงเพลงเพราะๆก็เหมือนกัน คำชม หรือ คำนินทา มันก็มันก็เป็นแค่เสียง แล้วก็เมื่อผมเข้าใจผมก็มีกำลังใจเหมือนเกิดใหม่ แล้วก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ กลับมา ทำงานที่เรารัก กลับมาเขียนเพลง กลับมาทัวร์คอนเสิร์ต ตั้งแต่วันนั้นผมมีความตั้งใจว่าถ้ามีโอกาสเราอยากจะลองศึกษาบทเรียน ตื่นขึ้นมาเช้าเช้าวันหนึ่งแล้วก็บอกแฟนผมตอนนั้นว่า วันนี้แหละ พี่เจอยากบวชแล้ว แฟนผมก็มองหน้าผมแล้ว โอเค ครับ อาบน้ำแต่งตัวขับรถเราไปหาวัดเลยวันนั้นแฟนผมขับ ขับไปหาวัด เจอพระอยู่ที่ปตทสองรูปก็วิ่งก็ไปหาแล้วแบบสวัสดีครับ ผมอยากจะบวชจะบวชได้ที่ไหนอะไรเงี้ยเขาบอกช่วงนี้มันบวชยากมันเป็นโควิดเขาไม่ค่อยรับลองไปตรงนู้นสิวัดตรงนู้นก็วนกันไปวนแล้วก็หลงทางเข้าไปที่ปากช่อง หลงเข้าไปในในในถนน ขับเข้าไปเรื่อยๆเห็น พระขาวอยู่บนบนบนเขาที่ปากช่องแล้วก็ ระหว่างที่รถเคลื่อนไปช้าๆเนี่ยมันขนลุกขึ้นมาแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่แหละ ต้องที่นี่เลยตั้งจิตอธิษฐาน อยากบวชที่นี่ ก็หลงแฟนผมขับรถหลงไปจอดสุดถนนจอดปุ๊บ หลวงพ่อเดินออกมาเลย หลวงพ่อแตนผมก็เข้าไปคุกเข่ากราบแล้วก็ บอกผมอยากจะบวชมากๆเลยครับขอบวชที่นี่ได้ไหมท่านก็มองหน้าผม แล้วก็ คิดอยู่สักพักหนึ่งแล้วโอเคเอานี้ไปท่อง แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งมาเจอกัน ก็ตอนนั้นว่างอยู่เดือนหนึ่งอย่างน้อยบวชสักเดือนก็ยังดีพอบวชปุ๊บ มันเย็นสบายแล้วมันเป็นมันเป็นการ reset ระบบที่แบบ สมมติว่าจังหวะก่อนหน้านั้นอ่ะ มันกำลังแบบ เมทัลลิก้ากำลัง hard rock กันอยู่เลยไอ้ช่วงที่บวชมันเป็นช่วงที่แบบ เป็นช่วงที่เงียบเป็นช่วงระหว่างระหว่างโน้ต และมันเป็นสิ่งที่ผมหิวโหยและต้องการมานานเพราะชีวิตเรามันดัง มันมีเสียงมันมีกลองมันมีเบสมันมีกีตาร์มันมีฉาบอยู่ตั้งแต่ผมวัยรุ่นน่ะ มันไม่ได้แบบ หยุด ไอ้จากเดือนเป็นสองเดือนเป็นสามเดือนพอเข้าเดือนที่สี่ผมก็บอกบอกแฟนผมว่า ยังไม่อยากสึก ขออยู่ต่อตรงนี้ขอ เพราะว่าในการบวชมันเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองจริงๆ ได้ทบทวนชีวิตที่ผ่านมาแล้วก็ได้มองไปข้างหน้าว่าชีวิตที่เหลือเราอยากจะ ใช้มันยังไง ทบทวนกับตัวเองว่าอะไรมันที่มันทำให้เราหนักใจที่เราแบกไว้ทั้งชีวิตที่ทำให้เราดูเหนื่อยดูโทรม แล้วเราตัดสินใจด้วยด้วยตัวเองว่าเราอยากจะ อโหสิกรรมอยากจะให้อภัยอยากจะปล่อยทุกสิ่งอย่าง มันมีความเบาเกิดขึ้นมามันมีความสบายใจ แล้วก็ท้ายสุดผมอยู่เกือบเก้าเดือนอยู่ตรงนั้นนะครับ เป็นช่วงที่ผมรักมากๆเป็นจังหวะชีวิตที่ <laughs> ที่เพราะมากๆเลย ถ้าเป็นเพลงก็น่าจะเป็นท่อนโซโล่อะไรอย่างเงี้ยโซโล่หวานที่สุดเลยในในช่วงนั้น เมื่อมันใจมันสบาย เมื่อมันเบา เมื่อมันว่าง เมื่อเรามีความสุข เราได้รับสิ่งดีๆ เราสามารถที่จะแบ่งปันต่อไปให้กับเพื่อนร่วมโลก เรายังมีไฟ เรายังมีแรงนะ และเราก็มีศักยภาพในทางด้านความเป็นศิลปิน หรือการเขียนเพลง การทำหนัง เราอยากจะเอาสิ่งนี้มาผนวกกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในช่วงโซโล่ ในช่วงที่เรา บวชเรียนเนี่ย มาแบ่งปันต่อ บทเพลงดีๆ ชีวิตที่ดี จะมีคุณค่า ก็ในวันที่เราแบ่งปันมันออกไป ท้ายสุดแล้วที่เราคุยกันมา มันเป็นเรื่องสมมุติหมดเลยครับ สิ่งที่ผมเรียนรู้ในเก้าเดือนที่อยู่ในป่าที่อยู่บนเขานั่นคือว่าเราจะมี สภาวะที่สบาย ที่ว่างได้ โดยไม่ต้องพยายาม โดยไม่ต้องอยาก โดยไม่ต้องไขว่คว้า และไม่ต้องไปฝืน ให้หยุดคิด เพียงแค่รู้ เพียงแค่รับรู้ อะไรก็ตามที่ทำให้เราอยู่กับ the present ปัจจุบันขณะ ก็คือนี่แหละคือสิ่งที่ผมเรียนรู้ระหว่างทาง เราพยายามจะใช้ทุกวันให้อยู่กับ ตรงเนี้ย ให้มากที่สุด อันนี้แหละ แน่นอนที่สุด ทุกวันนี้ผมกลับมาทำสิ่งที่ผมรักมากๆ คือการสร้างงานศิลปะ ทำเพลง ทำหนัง ทำอย่างมีความสุข เพราะผมไม่ได้คาดหวัง และไม่ได้อยากได้อะไรจากเขา ทุกวันนี้ผมทำมันด้วย จิตที่สงบ แล้วก็มันมีความสบาย มันมีความเย็น ทั้งหมดนี้เราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนร่วมโลก ไม่มากก็น้อยครับ ก็เลยเป็นจุดประกาย เป็นแรงบันดาลใจสำคัญในการผลักดันโปรเจกต์ใหม่ที่ มีความตั้งใจมีความปรารถนาจะสร้างตั้งแต่อยู่บนเขานะครับ คือโปรเจกต์ ภาพยนตร์สารคดี The Present The Present คือ ปัจจุบัน และในอีกความหมาย The Present ก็แปลว่าของขวัญ ซึ่งของขวัญที่ดีที่สุด คือการอยู่กับปัจจุบัน ไม่มีอะไรที่จะมีคุณค่ามากไปกว่าการอยู่กับปัจจุบัน เพราะการอยู่กับปัจจุบันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด เพราะว่ามันจริงแท้และแน่นอนที่สุด แล้วโปรเจกต์นี้ มันแปลกมากๆ เพราะวันแรกที่ผมสึก คุณหญิงจำนงศรีป้าศรี ซึ่งผมไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่เคยเจอ ไม่เคยได้พบ ไม่เคยได้คุย อยากจะพบผม อยากจะคุย อยากจะปรึกษาเรื่อง งานต่างๆ ที่ที่ท่านกำลังทำอยู่ พอสึกตอนสิบโมงปุ๊บ พ่อแม่ไปรับที่วัด ขับมากรุงเทพไปหาป้าศรีคนแรก ได้เจอท่านได้พูดคุย มันคลิก มันใช่ รู้สึกว่า ดี เอ็น เอ การทำงานเพื่อสังคมโดยการใช้งานศิลปะหรือหรือการเขียนหนังสือ เราได้มาพบกันเพื่อจะสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกนี้ต่อไป สิ่งที่ผมเรียนรู้ด้วยตัวเองก็คือ เราทุกคนเราทุกข์ เพราะเราอยาก เราทุกข์เพราะเรามีตัวตนเราแบบเราเป็น somebody เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราหมดความอยาก หมดความเป็นตัวตน เราก็จะพบกับความเบาสบาย เราก็จะพบกับความสุข และมันแปลกตรงที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราไม่ต้องการ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่อยากได้อะไรแล้ว เมื่อเราเบาสบาย เมื่อจิตเราว่าง สิ่งที่เราเคยต้องการ สิ่งที่เราเคยใฝ่ฝัน มันจะเข้ามาโดยธรรมชาติ ถ้าผมจะต้องสรุปในสามคำ สงบ เย็น และเป็นประโยชน์ครับ